จากการเล็งเห็นถึงปัญหาของช้างไทยในปัจจุบันนะคะที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย การลดลงของพื้นที่ป่า การใช้งานในอุตสาหกรรมที่ไม่เหมาะสม ทำให้ช้างไทยนะคะต้องเผชิญกับความขาดแคลนด้านอาหารและน้ำ จนนำไปสู่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างคนกับช้าง และจากปัญหาดังกล่าวนี้เองนะคะทำให้ THAI KOON GROUP จึงได้ร่วมกับ PiN Metal Art นะคะศิลปินและนักออกแบบในการนำเศษเหล็กมาทำเป็นผลงานศิลปะมากมาย รวมถึงโคมไฟนะคะ Elephant Hope ที่มีเพียง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชิ้นนะคะ ซึ่งได้ทำการเปิดราคาขายนะคะไปเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาในโครงการนะคะ THAIKOON for Thai Elephant ที่จัดขึ้นภายในงาน Style Bangkok Fair สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สองถึงหก เมษายนนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะจากการจำหน่ายชิ้นงานศิลปะไปช่วยเหลือช้างในมูลนิธิดูแลรักษาช้างไทยนอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดให้มีการเสวนานะคะแถลงข่าวร่วมกันในหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจอย่างจุดเริ่มต้นของโครงการนะคะปิ่นแอนด์ไทคูนแรงบันดาลใจของศิลปินนะคะและทำไมต้องเลือกสินค้าโคมไฟอย่าง Elephant Hope และหัวข้อต่างๆอีกมากมายนะคะโดยมีคุณสงวนนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร THAI KOON GROUP ดอกเตอร์อลงกตนะคะผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ดอกเตอร์ศิริกุลนะคะผู้อำนวยการและผู้ก่อตั้งโครงการพอแล้วดี The Creator และคุณปิ่นสรุตานะคะศิลปินและนักออกแบบนะคะ PiN Metal Art เข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
มันมีจิ๊กซอว์สี่ตัวนะครับ ก็คือ ตั้งแต่พี่สาวผมเนี่ยเขา เคยไปช่วยช้างตัวหนึ่งที่ โดนกับระเบิด แล้วก็ เราก็ให้ให้เงินไปนะเพื่อเพื่อที่จะไปรักษาดูแลพยาบาลพยาบาลช้างครับ จนหลังจากวันนั้นเป็น มาถึงตอนนี้นะครับ ก็ ตอนนี้พี่สาวผมเสียไปแล้ว ทางนั้นทางผมและครอบครัวเนี่ยก็อยากจะสานต่อเจตนารมณ์ของท่านนะครับ ก็เลยมาคิดว่าเอ้ยไอ้เงินที่เราให้ไปเนี่ยเราสามารถที่เอามาทำอะไรได้ มาทำธุรกิจ แปลงมูลเอ่อตรงนี้ให้มันมี มาทำอะไรประโยชน์ได้มากกว่าการที่ให้เงินบริจาคเปล่าๆนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเอ่อเราก็มาเจอเอ่อ อาจารย์ศิริกุลนะฮะตอนนั้นปีที่แล้วเนี่ยเราก็ทำเรื่องแบรนด์กับแกแกก็เป็นคนแนะนำคุณปิ่นมาให้นะครับ ก็เลยมาเจอกันเจอกันก็ทั้งสามคนเนี่ยนะครับก็คือ มี มีจิตใจที่เหมือนกันก็คือมี mindset เหมือนกันว่าเรา อยากจะช่วยเหลือช้างนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของโครงการตัว ตัวนี้เราก็เลยว่าคุณปิ่นเนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์ผมเป็นผู้ผลิตนะครับเขาเก่งชำนาญเรื่องนี้เราก็ชำนาญชำนาญเรื่องดีไซน์เราชำนาญเรื่องนี้เราก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เรามาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันนะครับก็เงินที่ได้จาก การขาย โคมไฟตัวนี้นะครับรายได้หักหน้าที่จ่ายเนี่ยเราก็จะมอบมอบเงินนี้เป็นสองส่วนให้กับมูลนิธิและศูนย์อนุรักษ์ช้างที่นะครับแล้วก็เพื่อไป ดูแลรักษาพยาบาลให้ค่าอาหารค่าน้ำแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่น ครับส่วนเป้าหมายต่อไปเนี่ยเรามองว่า ผมกับคุณปิ่นเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์นี้ต่อไป ถ้าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการขายโคมไฟนั้นมันเป็นกำลังใจให้พวกเราในการที่จะดำเนินทำงานต่อไปนะครับ
โดยปกติแล้วอะค่ะ ปิ่นเองเป็นคนทำงานชุบชีวิตเศษเหล็กให้มีคุณค่ามาตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีค่ะ เพราะว่าปิ่นเองเนี่ยเกิดและโตในโรงงานเหล็กที่ครอบครัวเนี่ยผลิตอุปกรณ์ลูกล้อบานเลื่อนกุญแจบานสวิงอยู่แล้ว ซึ่งปิ่นมีจิตวิญญาณที่อยู่กับเหล็กมาโดยตลอด แต่วันนี้ค่ะมันมีโอกาสนะคะที่ทางพี่ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสปิ่นได้ทำงานเศษเหล็กที่ไม่ได้อยู่ในบ้านตัวเองละค่ะ วันนี้ปิ่นได้ก้าวไปอยู่ในดินแดนใหม่ของมิติของไทคูนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีต่อตัวปิ่นเอง แล้วก็พื้นที่ของคนที่อยู่ในโรงงานของทางพี่สงวนด้วย ที่สามารถพัฒนาศักยภาพของคน ไม่พอ เพราะว่าเรานำเศษเหล็กเนี่ยมาชุบชีวิตให้เกิดใหม่ เป็นน้องช้างตัวนี้ไม่พอ เราสามารถที่จะทำให้ New Life of Waste ตัวนี้ทำให้ New Life of Elephant เนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย ปิ่นเลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ มันไม่ใช่แค่ดีไซเนอร์ทำงานโคมไฟอย่างเดียว แต่ดีไซเนอร์สามารถดีไซน์บางอย่างเพื่อให้โลกนี้ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ inspire ตัวนี้ค่ะ มาจากรูปร่างของช้างเลยค่ะ ก็คือเป็นหน้าช้าง และหลักๆสำคัญที่สุดคือผิวเนี่ยค่ะ ปิ่นใช้ texture ที่มีการผิวสัมผัสให้มี texture เหมือนผิวของช้าง แล้วก็นำมาประกอบรวมตัวกันเป็นสามหน้าค่ะ แต่ว่ามีรูปทรงที่ modern ขึ้นทันสมัยมากขึ้น หลักๆเลยเศษวัสดุอันนี้ค่ะ มาจาก การปั๊มเหล็กฉาก ของทางโรงงานไทคูนเองค่ะ ปิ่นก็ไปเห็นแล้วก็รู้เอ่อเศษเล็กๆเหล่านี้ค่ะ สามารถนำมาเรียงต่อประกอบกลายมาเป็นหน้าช้างลักษณะนี้ค่ะ
เอ่อพี่พี่ดุยเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนแล้วกันนะคะ คือเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะไปถึงว่าโครงการนี้ไปกระทบกับสิ่งแวดล้อมได้ยังไงบ้างเนี่ย ขอเท้าความถึงที่มาที่ไปของตรงนี้ก่อนคือจริงๆแล้วเป็นคนทำทำเรื่อง branding แล้วก็จะเลือกทำ branding ให้กับลูกค้าที่ให้ความสำคัญ ในเรื่องของความยั่งยืนนะคะ เพราะคิดว่าอันนี้เป็นหน้าที่หลักของธุรกิจเลย จะลุกขึ้นมาสร้างแต่ผลกำไรส่วนตัวโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความยั่งยืนของอะไรเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะแล้วก็มีความเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ตัวเล็กแค่ไหนเนี่ย การรวมตัวกันเนี่ยมันทำให้เกิดพลังในการที่จะส่งมอบอะไรดีๆให้กับสังคมได้นะคะ
ก็ตั้งแต่ที่ได้ทราบข่าวโครงการนี้มานะครับ ทางมูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคม มีความเชื่อมั่นว่านี่คือช่องทางดีๆ ที่จะสื่อสารกับสังคมว่าก็ยังมีนักคิดศิลปินนะครับ แล้วก็บริษัทที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืนจริง ๆ อย่างที่อาจารย์ศิริกุลได้พูดสักครู่นะครับ ความยั่งยืนที่ว่านั้นไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียวประเดี๋ยวประดาวแล้วจะยั่งยืนกัน หมายถึงกระบวนการคิดต่อทำต่อ แล้วทำให้เกิดความเชื่อมโยงกันระหว่างเมื่อตอนเกิดตอนกลางตอนปลายแล้วก็เกิดไปอีกเรื่อยๆ แนวความคิดเรื่องการยั่งยืนถูกพูดถึงกันมาตั้งนานตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นนี่พูดถึงเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยองค์การสหประชาชาติ แต่น้อยที่จะเห็นว่าสิ่งที่ทำนั้นอ่ะมันมีความต่อเนื่องกัน นี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งน่าจะสนที่น่าสนใจก็คือว่า ธุรกิจที่ทำงานกำลังคิดว่าทำอย่างไรเขาถึงจะคืนประโยชน์ให้กับสังคมได้ แบบที่ไม่ได้คืนและจบ แต่คืนคืนไปแบบที่มันก่อให้เกิดความยั่งยืนต่อได้ การออกแบบ งานครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันมีโอกาสในการที่ทำให้เกิดการหมุนไปอีกเรื่อยๆ มี dynamic ไม่ใช่ static ที่อยู่กับที่
สำหรับปิ่นเองในมุมมองของศิลปินและผู้สร้างสรรค์ดีกว่าค่ะ สิ่งหนึ่งที่ปิ่นเป็นคนทำงานสร้างสรรค์นะคะ ที่ผ่านผ่านมาตลอด การทำงานมาเนี่ยมันสร้างสรรค์เพื่อตอบสนอง ทางด้านของวัตถุเงินทอง และความสามารถที่มีเพื่อผลประโยชน์ของ ผลประกอบการถูกไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราก็แตะในเรื่องของการใช้วัสดุเหลือใช้มาโดยตลอด แต่วันนี้เนี่ยเราก้าวไปอีกมิติหนึ่งกับการที่จะ สร้างสรรค์ยังไงนะคะ เพื่อให้ชีวิตอื่นดีไปด้วยกันกับเรา อันนี้ค่ะเป็นคิดว่านักสร้างสรรค์เองอะค่ะ เวลาเราใช้ของคือแน่นอนค่ะ ผู้สร้างสรรค์ เราสร้างอะไรขึ้นมา มันอาจจะเป็นขยะอยู่บนโลกใบนี้ก็ได้ แต่เราจะคิดยังไงล่ะคะว่าการสร้างสรรค์ของเรามันสร้างเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อื่น กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรา และมันมีคุณค่าต่อสิ่งอื่นได้หรือเปล่า เป็นเชื่อว่าสิ่งนี้มันน่าจะเป็นแรงกระตุ้นค่ะ กับการที่จะทำให้นักสร้างสรรค์นักคิดปัจจุบันนี้ คิดเพื่อคนอื่นด้วย ไม่เพียงแค่นึกถึงผลประกอบการของตนเองอย่างเดียวค่ะ
ครับในมุมของผมนักธุรกิจนะครับ เราต้องตอนนี้การทำธุรกิจเพื่อหวังผลกำไรอย่างเดียวมันไม่มันไม่ได้เป็นคำตอบแล้วนะครับ เราต้อง balance ระหว่างธุรกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับทำอะไรต้องรู้จักแบ่งปันเกื้อกูลสังคมนะครับ จากการร่วมมือครั้งนี้ผมหวังว่ามันจะเป็นโมเดลที่จุดประกายให้กับเป็น inspire ให้กับ นักธุรกิจรุ่นรุ่นรุ่นปัจจุบันหรือรุ่นต่อไปนะครับ ให้เอามาเป็นแบบอย่างนะเราเราเราทำคนเดียวก็คงคงเป็นได้สเกลเล็กๆ เพราะฉะนั้นความร่วมมือ จากหลาย ๆ หน่วยงานหลาย ๆ นักธุรกิจด้วยกันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็จะทรงพลังมากขึ้น
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึงเว็บไซต์นะคะของทาง THAI KOON GROUP ได้เลยนะคะ